เทศกาลตรุษจีนใกล้จะมาถึงแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเทศกาลแห่งการเดินทางครั้งใหญ่ของประชาชนคนจีนนะครับแน่นอนก็เป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนให้เดินทางมาเที่ยวบ้านเราด้วยแต่เราจะมีมาตรการอะไรนะครับในการนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางนี้ได้ติดตามพร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณนิวตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาก็พบว่ามีแนวโน้มนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะภายหลังจากการมาเยือนของนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวจีนที่จะเลือกเดินทางมาเที่ยวในบ้านเรามาดูตัวเลขล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะยอดสะสม หนึ่งถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนนะคะมีถึง สี่แสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คนเท่ากับว่าเฉลี่ยเนี่ยกว่า สองหมื่น คนต่อวันเลยนะคะถือว่าชาวจีนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวในบ้านเรานะคะปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้ชาวจีนอยากจะมาเที่ยวไทยก็คือวีซ่าฟรีนะคะการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทางความต้องการที่เขาอยากจะเที่ยวต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มนักท่องเที่ยวระยะใกล้นะคะภูมิภาคเอเชียตะวันออกก็คือเดินทางก็ไม่ไกลใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะแล้วจำนวนเที่ยวบินก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยระยะเวลาการเดินทางที่ลดลงค่ะจากนั้นไปเจาะลึกเฉพาะช่วงตรุษจีนกันหน่อยคุณผู้ชมที่กำลังจะมาถึงนะคะว่าชาวจีนเมืองไหนที่นิยมมาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดนะคะขอดูอันต่อไปเลยนะคะนี่เลยค่ะนั่นก็คือชิงต่าวนะคะชาวชิงต่าวอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะคะนี่เป็นข้อมูลจาก China International Travel Service ชิงต่าวนั่นเองนะคะก็นโยบายยกเว้นวีซ่าเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้ชาวชิงต่าวสนใจมาเที่ยวบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะคะและยังจะมีเที่ยวบินตรงจากชิงต่าวกรุงเทพกลับมาให้บริการอีกครั้งด้วยก็ถือว่าเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะชาวชิงต่าวเนี่ยจองเที่ยวบินมาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะมาดูข้อมูลหน่อยนะคะว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจให้เขาอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนอกเหนือจากวีซ่าฟรีแล้วนะคะก็บินตรงเลยค่ะชิงต่าวกรุงเทพมหานครใช้เวลาเพียงแค่ห้าชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะลงเครื่องแล้วก็สะดวกมากนะคะถึงไทยไม่ต้องเข้าแถวค่ะไม่ต้องกรอกเอกสารเข้าประเทศอะไรให้มันยุ่งยากนะคะรับสัมภาระได้กระโปรงกระเป๋ารับได้ภายในสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นประหยัดเวลาขึ้นไปอีกเก้าสิบนาทีนะคะโอ้โหก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเมืองไทยที่มีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นผลการดำเนินงานส่วนหนึ่งนะคะจากนโยบายของรัฐบาลก็คือการวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวจีนนะคะก็จะทำให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศไทยจีนได้มากขึ้นนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจว่านโยบายนี้นะคะนอกจากส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเวียนเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเข้าถึงคนไทยโดยตรงมากขึ้นค่ะ